อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาและคลิปใหม่ๆช่องแม่หมอกุลปาลีนะคะ
แม่หมอกุลปาลีสวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำนายดวงชะตาผู้ที่เกิดราศีเมษประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันนะคะ ใครเพิ่งเข้ามาดูแม่หมอเป็นครั้งแรกนะคะ ก็ต้องบอกก่อนนะว่าการทำนายดวงชะตานี้เป็นการหยิบไพ่โดยแม่หมอกุลปาลี อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม แต่ถ้าอยากได้ดูแบบว่าตรงแม่นยำนะคะ สามารถแอดมาได้ที่ ไลน์แอดของแม่หมอนะคะ เป็นการดูส่วนตัวแบบมีค่าครูนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะคะ ว่าชาวราศีเมษจะเจอจะเจอเจออะไรบ้างในเดือนนี้นะคะ อ่ะ ในเดือนพฤษภาคมก็ต้องบอกว่ามีเรื่องราวหลากหลายเรื่องราวให้คุณได้คิดได้ทำนะคะ ก็เอาเรื่องดีๆก่อนเลยแล้วกันนะคะ สำหรับตัวตนนะคะ เป็นไพ่ Judgment นะคะ หมายความว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีนะ ใครที่เจ็บป่วยอยู่นะคะ ก็มีโอกาสฟื้น มีโอกาสหายนะคะ ยิ่งช่วงนี้เนาะ กระแสในเรื่องของสุขภาพกำลังแรงเลยนะคะ โรคที่เป็นอยู่ตอนนี้ใครที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะคะ ก็เอ่อ แวะเวียนไปตรวจหน่อยก็ดีนะคะ เพราะว่าด้วยไพ่ตัวตนเนี่ยมันเป็นในเรื่องของไพ่สุขภาพ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ป่วยมีโอกาสหาย แต่ใครที่บอกว่าแข็งแรง อยากให้แก้เคล็ดไปเช็คอินที่โรงพยาบาลก็ดี ไปตรวจสุขภาพก็ดีนะคะ เป็นการแก้เคล็ดเพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่จะต้องเข้าออกโรงพยาบาลอยู่ในเดือนนี้นะคะ กับชาวราศีเมษนะ ต่อมาในไพ่ตำแหน่งการเงินนะคะ Wheel of Fortune หมายความว่าโอกาสทางการเงินนะคะ คุณมีโอกาสที่จะพัฒนานะคะ มีโอกาสช่วงขาขึ้นนะคะ โดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจกลุ่มนี้นะคะอ่ะ งานกระดาษเอกสารที่ดินนะคะ งานราชการซื้อมาขายไป ขายฝากนะคะอ่าพวกเกี่ยวกับที่ดินอสังหาริมทรัพย์กลุ่มนี้ค่อนข้างอยู่ได้นะคะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีเป็นช่วงเกณฑ์ขาขึ้นทำกำไร มีคนเอา บ้านมาจำนองจำนำกับคุณค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะ ในระยะนี้นะคะ แต่ธุรกิจอื่นๆนะคะ นอกเหนือจากนี้นะคะ ก็ถือว่าใช้ได้ แต่ว่าขาขึ้นเนี่ยมันขึ้นแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็ขาลง เพราะฉะนั้นช่วงนี้มีอะไรเกี่ยวกับธุรกิจการงานอยากจะทำให้รีบทำเลยแล้วกันนะคะ แต่ว่าในตำแหน่งหนึ่งที่น่าห่วงนั่นก็คือตำแหน่งเพื่อนฝูงนะคะ เป็นไพ่ Tower เพราะฉะนั้นเดือนนี้นะคะ คุณจะต้องระวังในเรื่องของปัญหา การแตกหักกับเพื่อนฝูงหรือหุ้นส่วนนะคะ เป็นไปได้ว่าใครที่ทำงานแบบมีหุ้นส่วนนะคะ มีเอ่อเพื่อนร่วมงานนะคะ มีหุ้นส่วนหลายๆคนเดือนนี้จะต้องระวังปัญหา มีปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งโต้เถียงกัน หรือว่าความคิดเห็นไม่ลงรอยกัน อันนี้นะคะ เราก็ต้องบอกว่าอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆไปก่อนดีกว่านะคะ อะไรที่ยอมได้ก็ยอม อะไรที่ไม่ยอมเนี่ยก็ต้องพูดคุยกันให้ดี เพราะมันมีโอกาสที่จะแตกหักกันในเดือนนี้ อันนี้ต้องระวังนะ ในตำแหน่งต่อมานะคะ การงานกันบ้างนะคะ ในตำแหน่งการงานเนี่ยนะคะ ชื่อเสียงก็บอกว่ายังไม่มีโอกาสที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ยังไม่ควรที่จะหางานใหม่ในระยะนี้นะคะ เอ่อ เพราะว่าเหมือนกับว่าคุณยังจะต้องอยู่กับที่ ยังจะต้องควบคุมสถานการณ์ งานเก่าต้องกอดรัดงานเก่าให้แน่นนะคะ แต่นะคะเขาบอกว่าในตำแหน่งการงานเนี่ย ในตำแหน่งการงานเอง มีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างรวดเร็วฉับไวนะคะ อยู่ดีๆจากที่ เอ่อ ได้ เขาเรียกว่าได้ทำงานอยู่กับที่ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ย้ายไปอีกที่หนึ่ง อีกโซน อีกแผนก มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น อาจจะย้ายภายในองค์กร หรือว่าอาจจะย้ายเปลี่ยนไปเลยนะคะ เขาเรียกว่าจากสถานที่หนึ่งไปอีกสถานที่หนึ่งก็คือย้ายสำนักงานต่างๆก็เป็นได้ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะคะ แต่อย่างที่บอกว่าคุณยังไม่กล้าที่จะคิดออกนอกกรอบ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้นะคะ ถึงเปลี่ยนแปลงอย่างไรคุณก็ยังสามารถรับได้ ต้องรับให้ได้นะคะ ต้องใช้คำนี้นะคะ ก็มีการเปลี่ยนแปลงก็แต่ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะ เนาะ ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีแล้วกัน มันเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วปุ๊บปั๊บนะคะ อ่ะก็ตั้งตัวให้ดีนะ ส่วนในเรื่องของความรักกันบ้างนะ สำหรับคนโสดนะคะ ความรักก็ต้องบอกเลยว่าในระยะเนี้ยนะคะ ถ้าคุณเป็นคนโสดเนี่ย ก็เป็นคนที่เวลารักใครนะคะ ก็รักจริงหวังแต่งแบบรักแบบงงหัวไม่ขึ้นเลย ไม่ว่าเขาจะรักคุณตอบกลับหรือไม่รักก็ตาม คุณก็ยังรักแบบไม่ลืมหูไม่ลืมตาอย่างนั้นนะ เป็นความรักที่ค่อนข้างที่จะแบบจริงจัง แต่ต้องบอกว่าช่วงเนี้ยความรักของคุณคุณจะเป็นคนที่แบบว่ามีอารมณ์ที่แบบ สายเปย์อะลองได้รักใครแล้วทุ่มหมดใจนะคะ เออ นะ เพราะฉะนั้นก็ต้องระวัง แต่ว่าการทุ่มครั้งเนี้ยคุณ คุณมักจะคิดว่ามันเป็นการแบบ มันเป็นการมัดใจเขานะคะ อันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ อะไรที่เราทำแล้วมีความสุขก็ถือว่าดี แต่ถ้ามันมากเกินไปนะคะ เอ็นดูเขา เอ็นเราขาดไหม อันนี้ต้องพิจารณานะคะ ส่วนความรักคนมีแฟนระยะนี้ก็ดีนะคะ คุณผู้หญิงก็มีเกณฑ์ที่จะได้ควบคุมแฟนนะคะ แฟนอยู่ในโอวาท คุณผู้ชายก็อย่างที่บอกนะคะ ค่อนข้างที่จะเชื่อแฟน รักแฟนหลงแฟนในระยะนี้ถือว่าใช้ได้นะคะ สำหรับความรักของชาวราศีเมษนะคะ อ่ะก็ไพ่ก็เตือนแค่เรื่องเดียวนะเรื่องระวังปัญหากับหุ้นส่วนหรือเพื่อนฝูงนะคะแล้วก็ในเรื่องของการเปลี่ยนงานนะคะอ่ะคนภายนอกอาจจะมองคุณไม่ดีนักแล้วก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วอันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะคะอื่นๆก็ไม่มีอะไรน่าห่วงโชคลาภมาจากความสามารถนะคะมาจากการทำงานเหงื่อไม่แตกไม่ได้ตังค์นะจ๊ะโอเคชาวราศีเมษก็ฝากไว้เท่านี้นะคะใครอยากดูแบบส่วนตัวนะคะก็สามารถทักไลน์แอดได้นะคะดูอันนี้แล้วมันจริงหรือเปล่าแม่นหรือเปล่าอ่ะอยากดูส่วนตัวก็ทักไลน์แอดได้เลยนะคะที่ขึ้นอยู่ด้านล่างค่ะวันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ